แอดวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราไปที่ซีรีส์น่ารักน่ารักนะคะอย่างเรื่องกระวานน้อยแรกรักหรือว่าชื่อเรื่องความรุ่งโรจน์แห่งวัยเยาว์จากแพลตฟอร์ม Mango ที วี กันนะคะสำหรับเรื่องนี้ดูแล้วน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็ดาราก็หน้าตาดีแล้วก็บทก็มีความหลากหลายด้วยนะคะดูแล้วก็เพลินมากๆเลยค่ะใน episode นี้นะคะแอดวานก็จะ spoil เพื่อนๆในนวนิยายต้นฉบับแต่ว่าเอาเฉพาะตัวละครที่ที่มีมานะคะมีมาในส่วนของละครแล้วกันเอาสามพระเอกนะคะว่าจะจบอย่างไรตอนจบของพวกเขานะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นจีน costume โบราณที่เรียกได้ว่าการแต่งงานมีหลายแบบมากๆเลยค่ะในส่วนนวนิยายต้นฉบับนั้นถ้าเพื่อนๆอยากฟังเนาะไฮไลท์สนุกๆแล้วก็ไปพูดคุยกันเมาท์มอยก็ที่ช่องไอ้นี่เลยนะคะช่องสมาชิกของขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าค่ะไปฟังกันให้เต็มอิ่มเลยนะคะสนุกมากสำหรับเวอร์ชันคลาสสิกค่ะก็สำหรับในตัวของไฮไลท์มันก็คือว่าเป็นการแสดงงานเรื่องราวนะคะงานแต่งงานหลากหลายรูปแบบอย่างละเอียดอ่อนผ่านชะตากรรมของตัวละครนะคะซึ่งในนิยายนั้นเนี่ยจะมาเต็มเลยค่ะก็คือนางเอกนั้นจะมีทีมของนางเอกก็คือมีเพื่อนร่วมอีกสองคนแต่ว่าอันนี้ในละครมาคนเดียวคือไปหมิ่นหมิ่นเองนะคะแล้วก็ทางด้านของฝั่งพระเอกนั้นมาครบนะเพื่อนๆแต่ว่าคู่ของลู่ถิงอ่ะไม่มาก็กลายเป็นว่าหวานตัดลู่ถิงออกไปแล้วกันเอาเป็นท่านซูนะคะท่านซูเนี่ยมันท่านซูมาซูจิงหลานแล้วก็ทางด้านของจางนะคะจางห้วยวี่ก็มาด้วยเช่นเดียวกันก็เอาเป็นสามคนรวมเจียงฉีของพวกเรานั่นเองนะคะ ติ้งเบยอ๋องเจียงฉีค่ะเป็นคนแรกที่แอดวานจะพูดถึงนะคะเรื่องนี้มันจบดี happy เพราะฉะนั้นจุดจบของเจียงฉีก็ดีมากๆอยู่แล้วดีทุกตัวเอาง่ายๆดีทุกตัวตัวที่ทีมพระเอกดีทุกตัวเลยนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่เกิดมาพร้อมกับภาระนั่นเองค่ะเขานั้นมีสิทธิ์ที่จะขึ้นครองบัลลังก์นะคะแต่ว่าเขาไม่สนใจเขาไม่เอาดังนั้นบัลลังก์นี้ก็เลยตกไปอยู่นะคะกับฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนั่นเองดังนั้นฮ่องเต้ก็เลยมีความไว้วางใจเจียงฉีเป็นอย่างมากเพราะว่าถ้าเจียงฉีนั้นจะอยากจะขึ้นครองบัลลังก์เขาสามารถจะขึ้นได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะดังนั้นใครมายุอะไรฮ่องเต้ฮ่องเต้ก็เลยแบบไม่สนใจค่ะเพราะว่าไว้ใจเจียงฉีสุดๆเลยนะคะเขานั้นมีสภาพในจิตใจที่ค่อนข้างซับซ้อนนะเพราะว่าท่านพ่อท่านแม่เขาไม่อยู่แล้วอะคือแบบไปกันหมดแล้วแล้วก็เขานั้นนะคะในละครนั้นจะมีการแต่งงานซึ่งมีสัญญาอยู่ด้วยอย่างที่เราเห็นว่านางเอกทำสัญญายาวเลยนะคะแล้วก็มีการประทับตา รอยนิ้วมืออะไรลงไปอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วในในสัญญาเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆแล้วนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ตั้งใจจะแต่งกับพระเอกอยู่แล้วเพราะว่า คือเห็นพอรู้หน้าตาว่าคนไหนเป็นเป็นติ้งเป่ยอ๋องเนี่ยนางก็รู้สึกว่าตายแล้วเพ้อหาเลยนะ <laughs> ในนิยายคือมันแบบมันเพ้อสุดๆเลยสำหรับนางเอกของพวกเราเนาะทีนี้ส่วนในละครนั้นก็มีเรื่องราวของการเมืองเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันแล้วก็การที่เน้นไปว่านางเอกต้องการจะแบบให้สามีของนางนั้นต้องใส่ใจแล้วก็ปกป้องตระกูลด้วยซึ่งก็แน่นอนว่าทั้งคู่ก็ต้องแบบเออเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะซึ่งนางเอกนั้นก็แบบเออชอบทำตัวเขาเรียกว่าอะไรดีอะอยากจะทำตัวให้มันสมบูรณ์แบบนะคะเป็นคู่รักที่ดีในแวดวงสังคมด้วยอะไรด้วยแล้วก็ชอบพระเอกเนาะในเวอร์ชันละครนี้พระเอกยิ้มง่ายมากๆเลยแล้วชอบแอบยิ้มแอบขำเมียตัวเองนะคะซึ่งมันเป็นความน่ารักของบทเจียงฉีในละครมากเลยแล้วก็ซ่งเหวยหลงก็หล่อมากๆอีกด้วยนะคะถึงแม้ว่าเจียงฉีนั้นจะดูเย็นชาราวกับน้ำแข็งเนี่ยแต่ว่าโอ้โหค่ะทุกคำพูดของเมียเนี่ยเขาจำไว้หมดเลยนะคะเขามีความอ่อนโยนแล้วก็มักจะตอบสนองต่อความต้องการของหมิงฐานอย่างเงียบๆนะคะทำทุกอย่างทำทุกอย่างที่เมียพูดมาเอาเอาง่ายๆถึงแม้ว่าเขาจะดูเป็นผู้ชายค่อนข้างจะแบบดิบๆเถื่อนๆข้างนอกก็ตามแล้วก็แน่นอนว่านะคะในนิยายต้นฉบับนั้นเรื่องบนเตียงก็สุดยอดเช่นเดียวกันแต่ว่าในละครเข้าใจได้อะเข้าใจได้เห็นมาหลายเรื่องแล้วนะคะ <laughs> เห็นมาหลายเรื่องแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันค่ะในตอนจบนะคะคือพวกเขาเนี่ยก็มีลูกด้วยกันนะคะก็จะเป็นมีลูกชายแล้วก็ลูกสาวแล้วค่ะทีนี้ลูกชายก็โอ้โหได้พ่อมาเลยนะคะเก่งในเรื่องการต่อสู้มากส่วนลูกสาวนั้นนะคะด้วยความที่เป็นลูกสาวค่ะพ่อกับแม่นั้นก็มักจะไปเที่ยวกันแค่สองคนเออแล้วก็ปล่อยลูกสาวไว้ที่เมืองหลวงนะคะที่จวนอยู่เป็นคุณหนูแบบคือเป็นลูกสาวท่านอ๋องอะเอาง่ายๆนะคะแต่ว่าอยู่คนเดียวลูกสาวก็เหงาลูกสาวก็แสบมากเลยนะคะก็จะหนีออกจากบ้านอะไรเงี้ยซึ่งพ่อเองก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมีลูกคงลูกเขยให้เรารู้ด้วยในน่าจะเป็นช่วงตอนพิเศษของนวนิยายต้นฉบับเพื่อนๆอย่าลืมนะนิยายสนุกมากเลยนะ <laughs> เอาละค่ะก็เป็นว่าเขานะคะทั้งคู่เนี่ยก็คือพระเอกนางเอกมีความรักที่มีความสุขมากแล้วก็ในตอนที่เกษียณพวกเขาก็ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่กันโดยเฉพาะโดยเฉพาะนะเพื่อนๆที่น้ำพุร้อนแห่งหนึ่งนะคะชอบไปแช่เพราะว่าที่นั่นแช่แล้วเป็นเรื่องทุกทีเลยนะพระเอกของเราก็มักจะเกิดอารมณ์อะไรประมาณนี้ก็จะกับนางเอกอยู่ที่นั่นอะไรแบบนี้คือมันเรื่องราวของฉาก เอ็น ซี มันเป็นอะไรที่แบบอืมมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ไม่ใช่แบบว่าจะมาตอบสนองกับความหื่นอะไรของคนอ่านนะแต่มันเป็นความน่ารักของพระเอกนางเอกไงที่เขาเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะก็คู่นี้จบดีมากๆค่ะต่อมามาดูที่น้องชายองค์ฮองเฮานะคะจางห้วยวี่กันบ้างค่ะคนนี้คู่กับไปหมินหมินนะเออคุณชายท่านนี้นะคะมีภูมิหลังครอบครัวที่โคตรจะโดดเด่นเลยนะคะก็ถือได้ว่าใหญ่ เป็นอันดับอันดับสองของประเทศและการตระกูลจางนะคะ ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องแต่งงานเนาะกับใครก็ได้เอาจริงแต่ว่าเขานั้นเป็นผู้ที่รักอิสระแล้วก็เลือกนะคะ เลือกเอ่อภรรยาด้วยตัวของเขาเองก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยตระกูลป๋ายนะคะ ป๋ายของป๋ายมินมินเนี่ยก็เป็นตระกูลในระดับของขุนนางระดับสูงนะคะ แทบจะเทียบเท่ากับนายกรัฐมนตรีเลย เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็แบบเออทางฮองเฮาก็มองไปมินมินด้วยแบบโอ้ดีจังเลยคนนี้แหละเหมาะสมกับน้องชาย ซึ่งมันพอดีกันเพื่อนๆโชคชะตานะคะ ลิขิตสุดๆ เพราะว่าน้องชายอย่างจางห้วยอี้เนี่ยก็ตกหลุมรักไปมินมินมาตั้งนานแล้วนะคะ คู่นี้เริ่มต้นมาก็เป็นคู่ที่ทะเลาะกัน แต่ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็คือ มีความผูกพันซึ่งกันและกัน แล้วก็แบบเออกลายเป็นสามีภรรยาที่มีชีวิตชีวามากเลยนะคะในนิยายต้นฉบับก็จบดีมากๆเลยนะคะสำหรับจางฮวยอี้กับไปมินมินค่ะ มาที่ซูจิงหลันกันบ้างนะคะ ของซูจิงหลันเนี่ยเขาเป็นบัณฑิตซึ่งโดยปกติแล้วผู้หญิงทั่วทั้งประเทศเลย อยากจะแต่งงานกับเขาสุดๆเลยค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นตระกูลที่ก็ยิ่งใหญ่เนาะพ่อแม่เขาคือพ่อน่ะเป็นขุนนางมาหลายรุ่นเลยนะคะ ตระกูลนี้นะคะ เขาก็มักจะโดนแบบเออต้องหาลูกสะใภ้ที่มาจากครอบครัวที่ทรงอิทธิพลนะ ต้องเป็นขุนนางเท่าเทียมกันอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยนิสัยเขาเขาเป็นบัณฑิตอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไม่อยากจะได้ภรรยาที่อ่อนแอนั่นเองนะคะ เขาเขาประทับใจกับแบบเออนักฆ่าคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหน่วยของเจียงฉุยเนี่ยแหละค่ะ เป็นนักฆ่าที่พระเอกของพวกเราส่งมาเพื่อปกป้องพยานอันตรายให้กับมิงฐานนะคะ พระชายาพระชายาของเขา แต่ว่ามันมีฉากเนาะที่ต้องมาเจอกับซูจิงหลานบ่อยเช่นเดียวกัน แล้วก็ซูจิงหลานก็ประทับใจในความรักอิสระเสรี แล้วก็ความที่ไม่มีจริตจัก้านไง เออ นักฆ่า แต่สวยนะเพื่อนๆเห็นดาราที่จะมาแสดงบทนักฆ่าแล้วนะคะ ก็ในนวนิยายต้นฉบับนั้นคู่นี้มันจบแบบที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน เพราะว่า ฝ่ายของ ผู้หญิงเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าด้วยสถานะที่แตกต่างกันมากอะไรเงี้ยนะคะ ไม่น่าจะเหมาะสมกัน แต่ก็มีการพูดกันว่าเดี๋ยว ถ้าคือนางจะไปอยู่ที่อื่นนางไปปฏิบัติภารกิจที่อื่นประมาณสามปี ถ้าเกิดยังไงก็ตามถ้าถ้าสามปีแล้วถ้านางกลับมาที่เมืองหลวงอะไรเงี้ยก็จะมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับการเปิดโอกาสเปิดเปิดไว้เป็นปลายเปิดสำหรับคู่ของซูจิงหลานกับนักฆ่าซึ่งเป็นคนของทางเจียงฉีนะคะ ก็จำชื่อไม่ได้ อะไรแม่นางอิ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วแก๊งนี้จบดีทุกคนเลยนะคะ แม้กระทั่งอยากจะสปอยเรื่องราวของท่านแม่ทัพลู่ถิง แต่ว่าคู่เขาไม่มาไง เออท่านลู่ถิงเนี่ยได้คู่ดีมากๆอีกคนหนึ่งนะคะ ท่านลู่ถิงนั้นเป็นนายพลที่มีรอยบากอยู่กลางหน้าด้วย <laughs> มีรอยบากอยู่บนใบหน้า เพราะว่าเขาออกรบมาตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็เขาเป็นคนเถนตรงเหมือนที่เราเห็นในละครนั่นแหละ แล้วก็เป็นคนสมถะด้วยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เขาตั้งใจเขาตกหลุมรักเพื่อนของนางเอกคนหนึ่ง ซึ่งเก่งเป็นแบบผู้หญิงที่เพียบพร้อมเลยนะคะ อักษรเพลงพิณทุกอย่างกิริยามารยาทคือ ร้อยเต็มร้อย <laughs> ร้อยเต็มร้อยเลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตค่อนข้างน่าเบื่อ แต่ก็เป็นคนเก่งมากๆ แล้วลักษณะนิสัยเป็นคนขลาดกลัวแล้วก็กลัวเลือดมากๆ แล้วทีนี้จะมาแบบว่าแต่งงานกับนายพลอะไรเงี้ย แต่งงานกับท่านผู้บัญชาการเนาะ <laughs> กับท่านลู่ถิงอะไรเงี้ย ก็ไม่ไม่อยากแต่งไง ตอนที่ได้รู้ข่าวว่าแบบมาสู่ขอแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะคะ ตระกูลปฏิเสธไม่ได้ ตัวเองป่วยเลยนะคะ ตลกมากเลยค่ะ ป่วยเป็นหลายเดือนเลยนะคะ แต่แล้วอย่างไรก็ตามท่านลู่ถิงก็แหมเที่ยวไลท์เที่ยวขื่อเนาะ แบบดูแลอย่างดี เข้าไปแล้วก็แบบเออสร้างความสนิทสนมก็ทำให้รู้นิสัยใจคอกัน จนกระทั่งแต่งงานกันไปกลายเป็นว่านะคะ โอ้เป็นสามีที่เรียกได้ว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยนะคะ ก็จบดี happy มากอีกหนึ่งคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ ทีมพระเอกจบดี happy มากทุกตัวละครเลยนะคะก็อยากจะเห็นอารมณ์นั้นแล้วก็เวอร์ชั่นแบบที่ในนวนิยายต้นฉบับมาปรากฏอยู่บนหน้าจอด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ไอเดียว่าในนิยายต้นฉบับมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ส่วนในละครพวกเราก็ดูไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่รู้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะคะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ